เอาผู้ใดหาแม่ดำๆมุมๆเด้อพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวเมีย แม่ท้องว่างหรือทับแล้วเนาะ ฮะ
ท้องว่างเลยละ
แม่ท้องว่าง สูงอยู่ประมาณเกือบๆ 140เด้อครับแม่เพิ่นนี่ เป็นลูกที่ใดเนาะครับนอนนี่
ลูกที่สองจ้ะ
ลูกที่สอง ถ้ามีอีกสิเป็นลูกที่สาม
จ้ะ
เอาผู้ใดหาสีนี่ทรงนี่ เลิกดีนะครับเด้อพี่น้อง
อยากได้ 60 จ้ะ
60,000 ครับเนี่ยเพิ่นฮ้องไว้ ต่อรองได้นะครับเนาะราคานี่ อ่ะ ให้เบิ่งท้ายเบิ่งหางเพิ่นจักหน่อย โอ้ หาง เงาหางใหญ่ครับพี่น้อง 60,000 ต่อรองได้ครับผม เนื้อหนังดีนะครับนี่ หนังหนาดีครับ แม่ดำนี่พี่น้อง แม่นางนี่เท่าไหร่ก็ครับนี่
แม่นางอยากได้ 42 จ้า
42,000 ก็ยังต่อรองได้ สูงอยู่ประมาณ 140 เอาผู้ใดหาแม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้อง สูงดีครับ เอาหางบักใหญ่ เครื่องดำ เอาหางงั้น หางยาวๆครับ แล้วก็ทั้งนั้นก็แม่นบ่ครับเนี่ย แม่ลูก แม่ลูกลูกตัวผู้ แม่ก็สูงอยู่ประมาณ 140 ครับพี่น้อง เท่าไหร่ครับครบนี่
ผมนี่อยากได้ 52 จ้า
52,000 แม่ก็คือสีทองว่างเนาะครับเนาะลูกน้อยๆอยู่
จ้า จ้า ลูกน้อยอยู่
52,000 แม่ลูกลูกตัวผู้ ทั้งนั้นกับแม่ลูกคือกันบ่ครับน่ะ นอนอยู่ เอาให้เบิ่งแม่ลูกลูกงามๆนะครับพี่น้อง ว้าด เป็นแต่สะอ่อนเลยพี่น้อง เนื้อหนัง ผู้น้อยตัวนี้ สูงอยู่ประมาณ 120เด้อพี่น้อง โอ้ แต่ว่าเนื้อหนังผิวพรรณครับพี่น้อง สมหลอดมาบ่นอนนี่เนาะ คือโครงสร้างดีครับ
บ่ได้ใบมาให้ผู้เฒ่า
ครับผม งามๆครับลูกชายเพิ่นนี่ แม่ท้องว่างบ่ครับตัวนี้
จ้า
เท่าใดครับ
เปิดไว้ 80 จ้า
80,000 อ่ะ แม่เพิ่นนี่สูงอยู่ประมาณ 150 ครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งแม่ลูกลูกตัวผู้ให้เบิ่งรอบๆครับ หนาดีครับ งัวตัวนี้ผิวพรรณ หนังหนาๆ เลิกครับ ลูกตัวผู้นี่ โอ้ หล่อครับ เบิ่งหนังหนาแห่งหล่อ <laughs> โอ้ แต่สะอ่อน อนาคตพ่อคุ้มฝูงพี่น้อง ได้เลยตัวนี้ครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งโครงสร้าง 80,000 นะครับเนาะ ต่อรองได้ เอ้า ฝากเบอร์โทรอีกจักบาทนะครับ
083
083
131
131
8275
8275
ห้อยรัดจ้า
ห้อยรัดทาง
หนองหาน
หนองหานอุดรธานี
จ้า
ครับผม อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ หลายโคมหลายชุดครับผม สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ทางตลาดโคกระบือ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับพี่น้อง เปิดทุกมื้อวันเสาร์ครับ วันเสาร์ที่ 26 มีนาคม 2565 มาพบมาพ้อกันได้ครับ ทุกวันเสาร์ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ครับผม พอได้เป็นกำลังใจครับ พาพี่พาน้องมาหาเลาะ งัวควายก็หลายครับ มื้อนี้ก็ได้ ทั้งงัวทั้งควายครับ ควายสิอยู่ฝั่งพุ้น งัวอยู่ฝั่งทางพี้ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ทุกวันเสาร์ครับ ของเฮาบ่ล่ะนี่ แม่ลูก แม่ลูก ลูกตัวเมียบ่
จ้า แม่นจ้า
เท่าใดล่ะครับ เฮาว่าไว้
55 จ้า
แม่ลูก ลูกตัวเมีย 55,000 แม่ก็สิท้องว่างเนาะครับเนาะ
จ้า แม่นหัวกะคลอดจ้า
ครับผม สูงอยู่ประมาณ 140 ครับพี่น้อง เป็นลูกที่ใดเหรอทั้งนี้
ลูกแรกจ้า
ลูกแรกเนาะ ถ้ามีอีกสิเป็นลูกที่สองเด้อพี่น้อง 55 55,000 ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
จ้า ได้
ได้มาจักตัวครับมื้อนี้
อันแม่นหมดเลยจ้า
โอ้ นี่บ่
จ้า แม่น อีนี่ 70 จ้า คู่นี้แม่ลูก อีหล่น
แม่ลูกแม่หัวโล้น ลูกตัวผู้บ่
ตัวผู้จ้า
แม่ลูกลูกตัวผู้ ท้องว่างคือกันเนาะแม่เนาะ
จ้า บ่ น่าจะว่างนะจ้า
ครับผม ตัวนี้แม่ก็สูงดีคือกันเด้อพี่น้อง อาจจะ 145 ครับ แม่หัวโล้นตัวนี้ครับ ผู้ใดหางัวบ่มีเขา หัวโล้นธรรมชาติครับ 70 นะครับเนาะ ราคาฮ้อง
จ้า
ครับผม ทางนี้แม่หัวโล้นลูกตัวผู้ครับพี่น้อง เป็นลูกที่ใดครับ ลูกเพิ่นนี่
น่าจะลูกแรกละจ้ะ
ลูกแรกเนาะ หอยรัดเนาะ ทาง
หนองหานจ้า
หนองหานอุดรธานี ครับผม ตัวนี้ก็แม่นบ่ครับนี่
แม่นจ้า ตัวนี้
แม่ลูกคือกัน
แม่ลูกคือกัน ลูกจะเป็นตัวผู้จ้า
แม่ลูกลูกตัวผู้ แม่ท้องว่างหรือทับแล้วเนาะ
ท้องว่างจ้า
แม่ท้องว่าง
เขาก็ได้เดือนกว่า 2 เดือน
ครับผม ลูกประมาณ 2-3 เดือนพี่น้อง
ประมาณนี้ละจ้า
แม่สูงอยู่ประมาณ 135 140 ประมาณนี้ครับพี่น้อง บวกลบครับเนาะ แม่ลูกครับ ลูกตัวผู้เนาะตัวนี้เนาะ
จ้า
เท่าไหร่ก็ครับตัวนี้
เปิดไป 45 จ้า
45,000 เนาะ แม่ลูกลูกตัวผู้ 45,000 พี่น้อง ผู้ใดหาแม่ลูกครับ 45,000 หลายครับของ
ห้อยรัด
ห้อยรัด ห้อยทั้งอุดรธานี หนองหานครับพี่น้อง เพิ่นมีที่เด็ดสิมาฝากพี่ฝากน้องอีกโคมหนึ่งครับพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ ทั้งนั้นก็ลูกเพิ่นแดงดีนะครับ
มีใบมีหลอด แต่ว่าลูกคอได้บุเตอร์มีใบอยู่ทั้งหมด บ่ได้เบิ่ง
เป็นลูกผสมหลอดมาเนาะ
จ้า ลูกผสมหลอดจ้า
ลูกผสมหลอด มีใบมีหลอด โอ้ งามเลยครับเด้อ ลูกชายเพิ่นนี่ กล้ามเนื้อน้อยๆ อยู่ แต่ว่ากล้ามเนื้อมาแล้วครับนี่ ออกชัดเจนครับ โครงสร้างกล้ามเนื้อ แข้งขา เอาเป็นลูกที่ใดเพิ่นเนาะครับเนาะ
จะลูกสองจ้ะ
ประมาณลูกสองเนาะครับเนาะแม่ก็สูงอยู่ประมาณ145ครับพี่น้อง โอ้เนื้อหนังดีนะครับแม่เพิ่นนี่เท่าไหร่ล่ะครับมาเปิดไว้
เปิดไว้67จ้ะ
67,000เนาะครับเนาะ ราคานี่ก็ยังต่อรองได้ ครับผมเอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ มีตัวใดอีกบ่
นี่จ้ะ
อยากนำเสนอ ตัวนี้แม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
จ้าลูกตัวแม่จ้า
แม่ลูกลูกตัวเมีย แม่เพิ่นกะสีสูงอยู่ประมาณ145ครับพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวเมียลูก แม่สูงประมาณ145ยืนดีครับแข้งขาดีนมซีตัวนี้ ครับผม นี่ครับลูกสาวเพิ่น เท่าไรครับคมนี่เขาว่าไว้
ไป65คะแนน
65,000นาะครับเนาะแม่ลูกลูกตัวเมียเด้อพี่น้องท้องว่างบ่ครับแม่ตอนนี้
จ้าท้องว่างจ้า
แม่ท้องว่าง65,000ฝากเบอร์โทรอีกจักบาทนะครับหลายตัวห้าพี่น้องลืม
62
062
103
103
6244
6244
จ้าหอยรัดคือ
หอยรัดทางหนองหานอุดรธานีนะครับเนาะครับผมขอบคุณหลายๆครับ ครับผมฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับเด้อ มาพบมาพ้อเพิ่นได้อยู่ทางตลาดสว่างแดนดินครับทุกมื้อวันเสาร์หลายครับของเพิ่น นอกจากที่ไล่ๆไปวังหันแล้วก็ยังหลายเด้อพี่น้องทั้งพี่กับเมีย แมนเบิดครับนี่ จุ่มนี่ ของหอยรัด หนองหานอุดรธานีครับพี่น้อง เล่บ่ครับนี่
ครับเล่ลูกตัวเมียนี่
เล่แม่ลูก
ครับ
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียเพิ่นอยู่ข้างนั้นโอ้เนื้อหนังดีเด้อครับลูกเพิ่นก็ได้ แม่ลูกแล้วก็แม่ท้องว่างหรือทับแล้วเนาะ
ทับแล้วครับมีใบเรียบร้อย
ใส่พอหยังไว้เอาให้
โอ้
เบิ่งใบเนี่ย
โอ้ใบ
ครับผม
ใส่ตัวนี้ไว้เลย
โอ้เพิ่น แม่เล่แม่เล่แล้วก็ใส่
ใส่เล่
ใส่พ่อเล่เนาะ
พระเจ้าใส่มานะจะเฮ็ด
เจ้าปีแอร์ครับพี่น้องอ่ะเพิ่นอยู่ในท้องเพิ่นนี่ผสมวันที่เท่าไหร่นะครับเนาะ
ครับ
มีใบมีหลอดเด้อพี่น้องเด้อ
วันที่ผสมวันที่21บ่
ที่ผสม21มกรา21มกราครับ มกรากุมภามีนาก็ประมาณ2เดือนเนาะครับเนาะ2เดือน โดยประมาณครับ
ลูกก็ประมาณ4 5 4เดือนเนาะอย่าง
ครับผม ลูกก็ประมาณ4เดือนครับอ่ะ ทับไว้ได้ประมาณ2เดือน ใส่เจ้าปีแอร์ครับผสมหลอดมาแม่ใหญ่ๆซาโลเล่เท่าไหร่ครับพ่อมาไป
ห้อง60,000ครับ
60,000นะครับเนาะ
ต่อรอง
แม่ลูก แม่ลูกลูกตัวเมียเนาะนั่นเนาะอ่ะแม่ลูกลูกตัวเมีย60,000ต่อรองได้เด้อพี่น้อง ซื้อสองได้สาม60,000ผู้ใดหาซาโลเล่พี่น้อง แม่เพิ่นก็สูงอยู่ประมาณ135เด้อครับเด้อพี่น้องอ่ะโดย 135 บวกครับ ใหญ่ดีครับ ยาว สไตล์ชาโลเล่ อ่ะ ฝากเบอร์โทรครับ
086
086
222
222
7220
7220 ห้อยหยังเหรอ
ห้อยยนต์ครับ
ห้อยยนต์เนาะ ทางเซกา
ครับ
เซกา เอา บึงกาฬเด้อพี่น้องเด้อ มีเท่านี้เนาะครับของเขา
ครับ ครับ ขายแล้วโคมหนึ่ง บัดนี้ควายอยู่เทิงพุ้นแหละ
โคมนั่นเขาปล่อยไปเท่าไหร่เนาะโคมนั่น
โคมนั่นปล่อยไป 58,000
58,000 เนาะครับเนาะ อ่ะ ปล่อยไปเรียบร้อยแล้ว แม่ลูกคือกัน
ลูกตัวผู้
ครับ แม่ลูก ลูกตัวผู้ 58,000 อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ครับ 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 ครับ
มีควายเนาะครับเนาะ อยู่ทางพุ้นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจังสิไปเลาะควายครับพี่น้อง หาไล่เบิ่งงัวซะก่อนช่วงนี้ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม อ๋อ หาเบิ่งไส้ใหญ่กันนะพี่น้อง มื้อนี้สว่างมีไส้ใหญ่ครับ
ของใหญ่ราคาถูก
ของใหญ่ๆ มาฝากพี่ฝากน้อง สูงอยู่ประมาณ 150 เนาะ น่าจะหา 150 บวกครับพี่น้อง ท้องว่างด้วยครับแล้วนะครับเนาะ
ท้อง 3 เดือน
ท้อง 3 เดือน ใส่พ่อหยังครับไว้
สมโตเด้
ผสมโตเป็นบราห์มันแดงเนาะครับเนาะ อ่ะ ยืนดีนะครับเด้อ สูงใหญ่ดี ผสมตัวบราห์มันแดงได้ 3 เดือนเนาะครับเนาะ ประกันท้องบ่ครับ
ประกันท้องเลย
ประกันท้องเด้อพี่น้อง เป็นลูกที่ใดครับอยู่ในท้อง
ลูกที่แรก
ลูกแรก เอ้า แม่ลูกแรกอีกพี่น้องเอ้ย สูงใหญ่ ผู้ใดหาแม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้อง สิเบิ่งท้ายเพิ่น เพิ่นก็ยับหนี เท่าไหร่นะครับ เอาว่าไว้ 52,000 นะครับเนาะ ราคานี้ก็ยังต่อรองได้ ครับผม เอา ย่างดีเด้อพี่น้อง บ่มีถกมีถอนครับผมนี่ 3 เดือนแล้วอยู่ในท้องเพิ่น สมโตบราห์มันแดง อ่ะ ทั้งนี้สูงประมาณ 145 ครับพี่น้อง ตัวนี้งามดีคือกันครับ ตัวนี้ก็ได้ อ่ะ หน้าโหนกนูนครับ ท้องว่างหรือทับแล้วนะครับ ตัวนี้ แม่ท้องว่าง แม่สาวบ่ครับ หรือจังใด แม่สาว ว่าผู้ใดหาแม่พันธุ์แม่บอกพี่น้อง สูงๆ ใหญ่ๆ เงาหางใหญ่ เครื่องดำ หางเกือบตกดินพี่น้องตัวนี้ ยืนดีครับ หูเชื่อง หูน่าจะออกลูกกระทบจักหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวมึงทรงเพิ่น เท่าไหร่ครับ แม่สาวตัวนี้ครับว่าไว้
เท่ากัน
เท่าไหร่ก่อนล่ะ
52
52,000 นะครับเนาะ ราคานี้ก็ยังต่อรองได้ โอ้ ยืนดีครับ ยืนโก้ดีตัวนี้ แม่สาวครับ ผู้ใดหาแม่พันธุ์แม่บอกใหญ่ๆ สูงๆ ครับนี่ นมซีครับ
นมซี
ครับผม อ่ะ ฝากเบอร์โทรครับ
02 062
062
117
117
1174807
11อิหยังก็แล้ว <laughs> เอาไหม
062
062
1174807
ครับผมห้อยหยังเหรอ
หอยไรหอยไร
ห้อยลายอยู่ทางใดครับบ้านเฮา
มันสว่างไงล่ะ
สว่างแดนดินเนาะครับเนาะเอาเพิ่นได้สอง ตัวเด้อมาฝากพี่ฝากน้องทั้งนี้เพิ่นประกันท้องให้เรียบร้อยครับสูงใหญ่ ใส่บามันแดงไว้ให้3 เดือนแล้วประกันท้องครับแล้วก็แม่พันธุ์แม่บอกครับตัวนี้ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ
ห้านี่ละ500นี่ละ
30 500แม่นั่นน่ะ ค่อยบอกไปไร
เอาข่อยขายให้เจ้าเอาก็มายังมากกันเนี่ยข่อยใจให้เว้ย
ขายนำนี่เด้อ
ขายว่าได25
ขาย9,500
ไม่ว่าไดยังคือบ่ถูก
เอาได้ยังมาครับมื้อนี้
โอ้เอาคุยกับเพิ่น
โอ้นั่นคุยกับคนที่เขา
คือได้ยินว่าถึกๆสะดอกว่าหั่น
คือครับคือโอ้หัวหน้า
เท่าไหร่ครับตัวนี้ว่าถึก
ว่า35 500ยับลงมาเรื่อย
35 500
ๆครับ
ท้องบ่ครับนี่เรื่องใด
กับว่านึงท้องแล้วซื้อออกมาบ่ได้เบิ่งกับใสดีเด้อ
ยังบ่ทันได้จกเนาะ
บ่ได้จก
จักเดือนเนาะเพิ่น ว่าไป
ว่าอยู่หลัก 2-3 เดือนเนี่ย
2-3 เดือนเนาะครับเนาะ
เราซื้อออกมาได้ผมบอกว่า
ครับผม
การค้าแข่งกับกันได้อยู่เนาะ
สูงประมาณ135ครับพี่น้อง เนื้อตัว
ราคาบ่แพง
เนื้อตัวดีนะครับเด้อพี่น้อง สิเป็นลูกที่ใดเนาะครับเนาะอยู่ในท้องนี่
ก็แม่นลูกสามมาแล้ว
สิประมาณลูกสามเนาะครับเนาะเลี้ยวเบิ่งเขาพี่น้อง
งูเสี่ยมงู ลูกใบได้เบิด
ครับ35 500บาทติ มองเงินห้องเนาะ
ครับครับครับ
ก็ยังต่อรองได้
ครับครับ
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
084
084
197
197
5351ครับ
5351ห้อยหยังเหรอ
ห้อยพันน้องบัวงามครับ
ห้อยพันหนองบัวงามทั้งบ้านนอนนิบาตเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมได้มาจากตัวครับมื้อนี้
เลี้ยงตัวเดียวนี่แหละครับ
เหลือตัวเดียวนะครับเนาะใหญ่เลิกดีเด้อครับพี่น้อง
เป็นจะเลี้ยงอยู่ง่วน
ประมาณ2-3 เดือนถ้า
ลูกงัวขาย
ครับผม
ว่ามันว่างัวมันงัวเหมือนเด้อ
ครับมีลูกมีเต้าแล้วแม่นบ่เอาแยกลูกไป
แยกลูกให้เขาใส่งาน
ครับผม เอามากับมาเว้ามาต่อรองเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเนื้อตัวดีอยู่ครับ35 500ก็ยังต่อรองได้อยู่ตัวนี้เอา
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม
หลายครับ
อันนี้ก็ของคุณพ่อบ่ แม่ลูกลูกตัวผู้
45,000
45,000แม่ท้องว่างหรือทับแล้วนะครับเนาะ
ทับแล้ว
แม่ทับแล้วใส่พอ
สมตัวคมตัว
สมตัวเนาะได้อีกเดือนแล้วคุณพ่อท้อง
โอ้ยถามพระเจ้าก็ว่าได้3 เดือน
3 เดือนเนาะครับเนาะเรียวเบิ่งท้องกระท้องออกแล้วเด้อพี่น้อง แม่ก็สูงอยู่ประมาณ130ครับ130ลูกชายเพิ่นเนาะทั้งนั้นเนาะ เป็นลูกที่ใดเนาะครับอยู่ในท้อง
ลูกที่สาม
ลูกสามเนาะเอา แม่ ลูกสามครับอยู่ในท้องนี่เอาถือว่าให้ลูกให้เต้าได้อีกหลายตัวอยู่ดอกพี่น้อง ผู้ใดหางัวไทยเด้อพี่น้องแม่ลูกลูกตัวผู้ เท่าใดก็ละครับเฮาว่าไว้
45
45,000นะครับเนาะอ่ะราคานี่ก็ยังต่อรองได้เด้อพี่น้อง อ่ะให้เบิ่งอีกจักบาทกันนะลูกชายเพิ่นโอ้ งามครับลูกชาย นี่ครับนี่45ซื้อ2ได้3อ๋อฝากพี่ฝากน้องไหมครับ ผู้ใดหาแม่ลูก แล้วก็ ทั้งนี้กับแม่น
แม่นแม่นแม่ใหญ่
แม่ใหญ่ แม่เดียวบ่ครับหรือแม่ลูก แม่เดียว เป็นแม่สาวบ่ครับหรือจังได
ลูกตัวนึงแล้ว
ได้ลูกตัวหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวนี้ท้องว่างอยู่
ท้องว่างแยกลูกขึ้นไป สูงอยู่ประมาณ150เด้อพี่น้องน่าจะได้ครับ ใหญ่ดีครับสูงใหญ่ดีผิวพรรณเกลี้ยงเก่าตัวนี้ เงาหางบักใหญ่เครื่องดำ นี่ครับนี่ ผู้ใดหาแม่พันธุ์แม่บอกเด้อครับเด้อพี่น้องตัวนี้ เคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ท้องว่างแยกลูกขึ้นไปพี่น้องเท่าไหร่ครับเขาห้องไว้
65,000
65,000เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้พี่น้องผิวพรรณดีหนอกบักใหญ่ครับว่างัวผู้ สูง ยาว ฝากเบอร์โทรนะคุณพ่อ
093
093
448
448
6980
6980คุณพ่อ
สายัน
สายันเนาะครับเนาะทั้ง
วานอน
วานอนนิวาสขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อให้ห้อยเพิ่นใจดีครับเพิ่นฝาก เบามาให้ แก้เมื่อยขวดหนึงครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ ท้องบ่ครับนี่
แม่น
ท้องพี่น้อง
8 เดือนแล้ว
หาแม่ท้องใกล้คลอดให้พี่ให้น้องครับตัวนี้
ซื้อไปเก็บเตรียมพักอีเลิศไปเลย
ท้อง8 เดือนมาติ
แม่นครับ8 เดือน
ใส่พ่อหยังขึ้นไป
สมตัว
สมโตเป็นบามันแดงเนาะครับเนาะ ลูกที่ไหนเนาะครับอยู่ในท้องนี่
ที่สอง
ลูกที่สองอยู่ในท้องเด้อพี่น้อง8 เดือนแล้วท้องออกคักแล้วครับองลง
แน่นอน100% เลยท้อง8 เดือน
100% ครับประกันท้อง ย่างดีบ่มีถกมีถอน นมซี เท่าไรครับพ่อว่าไป
ตั้งไว้38
38,000
ครับคุยได้
ราคานี้ก็ยังต่อรองได้
ต่อรองได้
เอาเป็นลูกที่ไหนอยู่ในท้องนี่ ลูกสอง ฝากเบอร์โทรครับ
061
061
889
889
1362
1362ห้อยหยังครับ
ห้อยนั้น
ห้อยนั้นทั้ง
น้องหลวง
หนองหลวงสว่างแดนดินเนาะเอาผู้ใดหาแม่ท้องใกล้คลอดเด้อพี่น้อง โอ้เตรียมตัวกินน้องครับรุ่นตัวผู้ตัวแม่ตัวนี้เท่าไดก็ละครับเขาเปิดไว้ เท่าไดวะเขาเปิดไว้
ตั้ง38ครับ
38,000เนาะครับเนาะ ก็ยังต่อรองได้เด้อพี่น้อง สูงก็สิประมาณ135บวกเกือบ140พุ่นละพี่น้องเพิ่นยืนอยู่ข้างใต้ๆครับ พี่น้องบวกลบเด้อครับเด้อความสูงเพิ่นก็ได้ ใกล้คลอดแล้วครับเตรียมผักอีเลิศครับนายห้อยเพิ่นว่า หาซื้อน้องงัวนี่ ยากกว่าหาซื้องัวนะครับพี่น้อง <laughs> เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ
ได้ที่โทรหาอยู่เดี๋ยวผม
เถิกนี่บ่แพงดอกเถิกนี่
ของเจ้าบอกคุณพ่อ
ครับ
ผู้คุ้มฝูงบ่เรื่องใด
ผู้
สูงอยู่ประมาณ
มันได้อยู่บ่
140 นะครับเนาะ เอาบวกลบ ใหญ่ดีนะครับผู้นี่ เท่าใดล่ะครับนี่ผู้
45
45,000 เนาะครับเนาะ ราคานี่ก็ยังต่อรองได้ ครับผม ผู้ใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง 45,000 ต่อรองได้สูง
น้อยนี่ก็ 30 ปลาย 36 37 นี่ละ
ผู้คือกันบ่คุณพ่อข้างนี้ ผู้น้อยตัวนี้ประมาณ 125 นะครับ ความสูงเพิ่น เท่าใดล่ะครับราคาตัวนี้
7
31
37
37 37 เด้อพี่น้อง 37,000 ราคานี่ก็ต่อรองได้คือเก่านะครับเนาะ ผู้น้อยครับตัวนี้แข้งขาใหญ่ดีครับ ผู้น้อยตัวนี้ ตัวนั้น 45 ตัวนี้ 37 ต่อรองได้ทั้งคู่เนาะ ครับผม ฝากเบอร์โทรนะคุณพ่อ
080
080
160
160
2612
2612 คุณพ่อหยังเหรอ
พ่อถนอม
พ่อถนอม ทั้งใดครับบ้านเฮา
วาริช วาริช
วาริชเนาะครับเนาะ วาริชภูมิเด้อพี่น้อง ได้จักตัวครับ ได้มาจักตัวครับมื้อนี้คุณพ่อ ได้สองผู้เนาะครับเนาะ ผู้ตัวนี้เป็นตาใหญ่ตางามไปหนาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เอา 37 เนาะครับเนาะ
กล้วยเลี้ยง
ครับผม ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ ครับผม แข้งขาใหญ่ดีอยู่ เป็นตาสูงตาใหญ่ เป็นตาอนาคตพ่อคุ้มฝูงเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับเด้อ ผู้ใดหาอยู่พี่น้อง เอาหาสายบ้านๆ ฝากพี่ฝากน้องกันนะ
ง่ายเลย
เท่าไหร่ล่ะครับนี่
67 กับ 45 เจ้าตัวได้เอาเลย
สามตัว 120,000
ครับ 67 กับ 45
แม่ลูกกันเบิดบ่
45 เนี่ย เพราะว่า
แม่ลูก
แม่เฒ่านี่
ลูกตัวใหญ่ตัวแม่ แล้วก็
46
ตัวน้อยลงมานี่ก็ตัว
ตัวนี้ที่ 67 ผมบ่ได้
ตัวผู้เนาะ
ขาย 70,000 น่ะอยู่ ขาย 70,000 บ่ได้ ของขาย 65
ตัวแม่ตัวผู้ในท้อง ท้องว่างหรือหยัง
เจ้าตัวเดียวมา
ท้องว่างหรือทับแล้ว
เดี๋ยวขอเอาว่าตัวเดียว
โอ้ ของเจ้าบ่ โอ้ย ก็บ่ปากเนาะ ห้อยนิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ในท้องมันต่อไป เอา ซื้อสามได้สี่ มาแล้ว
มาแล้วครับ
ใส่พ่อหยังไว้
พ่อพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ
พ่อคุมฝูงเนาะ ผสมตัวจักเดือนแล้วครับ
4-5 เดือนแล้ว
4-5 เดือนนะครับเนาะ ประกันท้องบ่ ประกันท้องให้เด้อพี่น้อง สิสูงอยู่ประมาณ 130 นะครับเนาะ 130 อาจจะมีบวกเด้อพี่น้อง เพิ่นยืนอยู่ทั้งโนนๆ ครับพี่น้อง 120,000
ครับ ต่อรองได้
ต่อรองได้ ซื้อสามได้สี่ เป็นลูกที่ใดเนาะอยู่ในท้องเพิ่น
ลูกสาม
ลูกสามเนาะ เพราะว่าตัวใหญ่นั่นเป็นตัวแม่ตัวหนึ่ง ตัวสอง แล้วก็สามในท้องพี่น้อง 120,000 บาท ยังต่อรองได้ โอ้ สุดนี่พอรุ่นไปเลี้ยงเด้อครับพี่น้อง เอา ฝากเบอร์โทรครับ
093
093
510
510
1680
1680 ห้อย
นิด
ห้อยนิดทั้ง
สว่างครับ
สว่างแดนดินนะครับเนาะ แยกบ่ครับแยกบ่
แยกก็แยกครับ
ถ้าแยกก็จังมาคุยกันเนาะครับเนาะมักตัวใดก็ได้หรือว่าอยากเหมายกเซตก็ได้ครับ120,000ก็ยังต่อรองได้ซื้อ3ได้4เอาฝากพี่ฝากน้องไปครับมาแม่เพิ่นประกันท้องให้เรียบร้อยเอาขอบคุณครับผมครับ
ต้องรวมให้เราหรอกค่ะเรามาแล้วสิแล่นเข้าไปหา บ่ค่อยมีสิส่งแล้วค่อยสิบอก
เท่าไหร่เนาะครับเนาะเขาเฮ็ดเขาอยู่นี่
62,000ครับ
62,000แม่ลูกบ่
ลูกครับแม่ลูกมันบักทึกหน่อย
แม่ลูกลูกตัวผู้ 62,000ต่อรองได้เนาะครับเนาะราคานี่
ครับต่อรองได้ครับ
แม่เพิ่นก็สูงอยู่ประมาณ130เด้อพี่น้องบวกลบครับ ตอนนี้แม่ท้องว่างหรือทับแล้วเนาะ
เขาก็ว่าสมมาแล้วนะครับช่วยฝูงนะครับ
ผสมพอโตเนาะผสมพอคุ้มฝูง ได้ยักเดือนแล้วเนาะในท้องเพิ่น
4 เดือนกว่าแล้ว
ประมาณ4 เดือน ครับผม 62,000นะครับเนาะซื้อ2ได้3ต่อรองได้ ราคานี่พอซื้อไปเลี้ยงอยู่เด้อพี่น้องช่วงนี้รู้สึกว่าสีราคา เพิ่นขยับไปจักหน่อยครับตัวนี้ชุดนี้60,000กว่ายังต่อรองได้นี่ถือว่า พอฟังเด้อพี่น้องพอซื้อไปเลี้ยงครับเอาฝากเบอร์โทรหน่อยห้อย
093ครับ
093
215
215
3415
3415ห้อยหยังเหรอ
ห้อยแซกครับ
ห้อยแซกทั้งใดครับบ้านเฮา
เซกาครับ
เซกาเนาะครับเนาะบึงกาฬเด้อพี่น้อง มักกะโทรมาบอกมาคุยมาต่อรองเอาครับผม
แม่นางกับแม่นนะครับมัน
แม่นางน้อย
ครับ42,500ตัวนั้น
42,500เอาเพิ่นนอนอยู่พี่น้องก็เลยบ่เห็นความสูงเพิ่น
ไล่ลุกเลยครับ
อ่ะอีลาลูกเด้อให้เบิ่งความงามดู หูเสื่องหลายกับจังซี่แล้วพี่น้อง <laughs> นอนบ่อยากลุกครับผม 42,000นะครับเนาะเอาตัวนี้แม่นาง เดี๋ยวเบิ่งก็งามอยู่ดอกครับ อ่ะฝากพี่ฝากน้องครับผม อ่ะทางนี้มีพี่มีน้องคนมาต่อรองกันครับพี่น้องให้พี่น้องเพิ่นต่อรองกัน บ่รบกวนเพิ่นครับ โอ้ เท่าไหร่นะครับมูลานี่
คู่นี้ได้101,000ครับ
เขาเปิดแพ็คคูเนาะ
แม่นครับ
ตัวแม่บ่ครับนี่
ตัวแม่ครับแม่ทั้งสอง
มูร่าครับพี่น้องอ่ะเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องนี่เป็นแบบนี้ล่ะสายมูร่า
อันนี้มูล่าอันนั้นลูกคือ พามาแล้วตัวนั้น
เอาตัวนั้นเป็นสายใดเกาะ
สายมูล่ากันแต่ว่ามันพาไผ่มาแล้ว
โอ้ ลูกผสมครับผม แยกบ่ครับแยกบ่
แยกกันตัวละ55นะครับ
55ต่อรองได้นะครับเนาะ
แม่น
สูงกันสูงอยู่เด้อครับพี่น้อง
สูงอยู่ใน130ไป
137เกือบเกือบ140พุ่นละครับเลี้ยวเบิ่ง
ยังไม่ได้เขียวจักตัว
ยังเป็นฟันน้ำนมอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นน้ำนมเบิดทั้งสอง
โอ้ผู้ใดมักสายนี่เด้อพี่น้อง55ปฏิครับ
แม่นครับ
ต่อรองได้เอาให้พี่น้องผู้หา สายมูลาครับพี่น้อง นี่ครับนี่ผิวพรรณเกลี้ยงเก่าสูงดีหางดีครับพั่ว55,000ตัวนี้ก็แม่สาวเนาะครับเนาะคือกัน
สาวคือกันครับ
55,000เอามาทางนี้แม่ลูกเนาะผู้ใดหาแม่ลูกแม่ลูกลูกตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ
55 ลูกตัวผู้ครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้55,000เนาะครับเนาะเอาห้องไว้
แม่นครับแม่น
แม่ท้องว่างด้วยครับแล้วเนาะ
สงสัยท้องกันล่ะ
ครับผม
แม่มัน
น่าจะสูงอยู่ประมาณ125ครับแม่คนนี้
แม่น
เป็นลูกที่ไรเนาะครับในทั้งนอกนี่
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรกอยู่ในท้องจะเป็นลูกที่สอง
ลูกที่สอง
55,000ก็ยังต่อรองได้
ตัวน้องเลย
เอาผู้ใดงบบ่หลายอยากหาควายไปเลี้ยงช่วงนี้ครับมีหญ้ามียุงแล้ว55,000เอาฝากเบอร์โทรคุณพ่อ
093
093
397
397
7408
7408พ่อ
กมล
กมลทั้งเซกาเนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่น
ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
มีแม่ลูกเด้อพี่น้องแล้วก็ มีสายมูล่าตัวหนึ่งครับฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผู้ใดกำลังหาอยู่เพราะว่า บ่ค่อยมีครับทั้งเฮานี่ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับของคุณพ่อกมลทั้งเซกาครับพี่น้อง เท่าไรแล้วครับเพิ่นนั่นห้องไว้เฮาถือเสือกอยู่นี่42ห้องเนาะ เอาเพิ่นต่อรองกันเดี๋ยวพี่น้องให้เพิ่นต่อรองกัน ครับผม นายห้อยเพิ่น ต่อรองกันพี่น้อง เพิ่นห้องไว้42เท่าไรละห้อยนี่
ขายแล้วครับ
เรียบร้อยเท่าไรล่ะ
ขายเพิ่น
ครับแม่ลูก ซาโลเล่ ของผู้ใดเนาะครับแม่ลูกนี่
เดี๋ยวจะของมันจะแทงระเบิดครับ
เท่าใดเนาะคุณว่าไปเนาะ
98ว่าซั่น
เท่าใดเกาะ
98
28แม่ลูก อ๋อผู้ใดหางัวไทยงัว บ้านเฮาพี่น้องไปเลี้ยง28ก็ยังต่อรองได้28ได้แม่ลูกเด้อพี่น้อง ผู้ใดงบบ่หลายครับงบประหยัด 28,000แม่ลูกลูกตัวผู้อ่ะพี่น้องแม่ลูกลูกตัวผู้28เด้อพี่น้อง โอ้ เอามีทุกไส้ทุกราคาเด้อครับเด้อทางตลาดสว่างแดนดินเฮามื้อนี้บ่ว่าสิเป็น งัวงามงัวแม่ลูกหรือว่างัว บ้านงัว ไทยเฮาพี่น้อง28,000โอ้ยเสียดายเด้อพี่น้องเจ้าของคนบ่อยู่บ่มีเบอร์โทรให้พี่ให้น้อง ผู้ งบบ่หลายครับอันนี้พี่น้อง ให้เบิ่งครับทายฝากพี่ฝากน้องครับ น้อยๆเนี่ยของไผเนาะ ของแม่ออง สองสาวบ่นี่
สองสาว
สองสาวน้อยเด้อพี่น้อง เท่าไหร่แล้วครับนี่
45,000
แพ็คคู่
ทั้งคู่เลย
45,000
ครับ
ราคานี้ก็ยังต่อรองได้
ได้
45,000 สองสาว สูงอยู่ประมาณ 120 พี่น้อง
ระยะนี้นะ
อ่ะ บวกลบครับ ผู้ใดงบบ่หลายเด้อพี่น้อง มาต่อรองเอา
ไปแม่เด้อครู
แยกบ่ครับ
บ่แยกเด้อ
บ่แยกบ่
บ่ เอาไปคู่
โอ้ย บ่ใจอ่อนเลยบ่
บ่เด้อ แพงแน่ใจอ่อนอยู่ สิยอดอันแยกอยู่
ครับผม 45 ต่อรองได้เนาะครับเนาะ สองสาวน้อยเด้อพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
084
084
393
393
5164
5164 ห้อย
ตี
ห้อยตี ทางใดครับบ้านเฮา
ทางสว่างนี่แหละ
สว่างแดนดินเนาะครับเนาะ เพิ่นมีสองสาวน้อยมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ 45 เนาะครับเนาะ ต่อรองได้ เอามาต่อรองเอาไปเลี้ยงครับพี่น้อง ช่วงนี้หญ้าอยู่บ่อึดครับ พอได้เล็ม อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับ อ๋อ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อ ทางตลาดสว่างแดนดินเฮาครับ เปิดทุกมื้อวันเสาร์ครับ เสาร์นี้ก็เป็นเสาร์ที่ 26 มีนาคม 2565 ครับผม อ่ะ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ครับผม อ่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ